ฮะ
แม่
เศร้าเว้าแล้วก็เศร้าคิดนำ
เอ้า เป็นหยัง
ฉันบ่มัก
บ่มัก
ซุมมีลูกติดน่ะนะ
ติ
เนี่ยพี่ดู ทิ้งผมไว้กับลูก
เบิ่งแต่ลิโตนอยู่วะ
ก็มีแต่พี่กับแพมนี่แหละ ที่เป็นห่วงผมเนี่ย
อืม
บักเป้ไปซ้อมเธอมาอีกแล้วบ่
อ๋อบ่เป็นหยังดอก
มึงไปกับมันมาใช่ไหม
โอ้ย เป็นเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
มึงทิ้งกูไว้กับลูกเนี่ยถ้ากูรู้ว่ามึงแรดแบบนี้นะกูไม่น่าเอามึงมาทำเมียเลย
มึงมองสภาพมึงดูนี่ซัวๆคือหมานี่บ่
ทำไม
ไปกินเหล้าซุมื้อนี่บ่มันกูจะเอามึงมาเป็นผัวน่ะกูเอาหมาดีกว่า
เออไม่ใช่
โอเคเธอขอบคุณด้วยสำหรับของแถม
จะได้ทำดีๆนะ
อารมณ์ดีเชียว
เจ๊
อีหยัง
เจ๊เห็นพิมพ์บ่ ถือบักเป้ซ้อมซุมื้อเลย
โอ้ยเศร้าเศร้าเศร้าเรื่องของผัวเมียเขาบ่ต้องไปยุ่งดอก
แต่ละฤโตนนะ
ก็ตอนมันหยัง
เอาก็เลยโตนหมู่นี่ล่ะ ถ้าเป็นเติ้นนะ ที่ว่าทำลายกิกเลย
โอ้ย
อีหลี อลิโตน
เศร้าคิดแล้วก็เศร้าเว้านำ เอ้ยฮู้นะว่าโตคิดหยังอยู่ เอ้ย บ่มักเด้อ ซุมมีลูกติดนั่น เอ้ยบ่อยากมาเลี้ยงลูกคนอื่น ทำงานไปนั่นน่ะ
เอา เฮ้ย เหล้าหมดเว้ย ข่าวตอน โทรหาเจ๊เพนก่อนเว้ย เอ้า เป็นไรแม่งโทรไม่ติดวะ เฮ้ย ซื้อเหล้าเว้ย เมาขายแล้ว
โอ้ย ทำแล้ว ไก่สิฮอดเวลาไปหับลูกแล้วโอ้ย ทันบ่เนาะ เอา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 แม่แม่บักแม่กูสิไปสายแม่ บักแม่บักควาย บักผัวแห้งซวยกูสิไปรับลูกโอ้ยบักแม่ บักแม่กูสิไปสายแม่
เราเราหมด
กูสิไปหับลูก เป้กูจะเอารถไปหับลูกโอ๊ย
เฮ้ย มึงต้องมายุ่งกู กูไม่ไปซื้อเหล้า
บักผัวแห่งซวย
เงียบ กูไม่ไปซื้อเหล้า
บักจันไรกูบ่น่าแต่งงานกับมึงเลย
เงียบปาก
เปิดมือกินตะเหล้า
เงียบปาก
บักควายมึงลงมาเดี๋ยวนี้ กูจะเอารถไปหับลูกบักแม่ บักผัวมาดิ บักแม่ บักแม่ บักแม่บักจันไรบักผัวมาดิ มีผัวกับผัวแห่งซวย บักผัวอัปปี กูคือคิดผิดแท้น้อที่แต่งงานนำมันนี่
เอ้า เธอ เธอเป็นหยังนี่
มาหันกับตีกันกับบักเป้อีกน่ะล่ะทะเลาะกันคือเก่า ก็เลยได้แพ้มานี่รอเธอไปยังไงหรือว่าบักเป้ไปเส้นเหล่าไม่อีกหรอบ่
บ่ เขาอะตั้งใจซื้อของมาฝาก
อ๋อฝากเข้าบ่
แม่นครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
เป็นจั่งใดแหน่เพื่อนช่วงนี้
ก็อย่างที่เธอเห็นนั่นล่ะ ทะเลาะกับเป้มันซุมื้อเลย ไปหาเลาะกินเหล้านำหมู่บ้านนำอ้ายมันนั่นล่ะ เวียกงานการบ่สร้างเราต้องเบิ่งลูกอยู่ผู้เดียว
เอ้า เธอเป็นหยังนี่ เธอคือทรงกระวนกระวายคักแท้
มันค่ำแล้วว่าสิไปรับลูก แต่ว่าเราบ่มีรถแหม บักเป้มันเอารถไปกินเหล้า จะเฮ็ดจั่งใด
เอาจั่งซี้ เราอาสาพาเธอไปรับลูกเอง
เธอสิพาเราไปบ่
แม่น ไปรถเขาก็ได้
อ๋อพอดีเลยสิพาไปหาลูก
ปะ เดี๋ยวมันค่ำ
เออตัวอิหยังอยู่หัว
เห็นบ่เธอเห็นบ่
เอ้า เจ๊เพ็ญเอื้อยเธอโทรมาหยังเนี่ย เธอเธอเธอจอดรถก่อนแป๊บนึง อือแป๊บนึงเด้อ ฮัลโหลจ้ะเจ๊
เออ กิ้ง เจ๊เพ็ญเด้อ
จ้า
อันพอดีเจ้มาตลาด เห็นลูกชายโตยืนอยู่หน้าโรงเรียนผู้เดียว เจ้ก็เลยรับมานำ โตบ่ต้องเป็นห่วงเด้อ เดี๋ยวเจ้เอาไปส่งไว้บ้านให้
อ๋อ ขอบคุณหลายๆจ้ะเจ๊
จ้าจ้าเอาส่ำนี้ล่ะซั้นน่ะ
จ้าขอบคุณจ้า
จ้า
กิ้ง ไหนๆอะเอื้อยเติ้นก็ไปรับลูกให้กิ้งแล้ว คันซั้นเราแวะชมเขื่อนกันบ่ พอดีทางนี้เป็นทางผ่านเขื่อน
อืม
เธออาจจะดีขึ้นก็ได้เดะ
ก็ได้จ้ะ
โอเคคันซั้นเราแวะกันสันเขื่อนเนาะ
จ้า โดนแล้วเนาะที่ เราบ่ได้มาบรรยากาศแบบนี้ อากาศเย็นดีเนาะ
บรรยากาศก็ดีพร้อมเด้เธอ เอาจั่งซี้บ่เดี๋ยวเขาพามาดู๋ๆเลย
ก็ดีคือกัน
ไว้ให้โอเป้อยู่บ้านกับลูกเนาะ
อืม ได้มาแบบนี้แล้วเรารู้สึกสบายใจดี
เขาเข้าใจ เธอเบิ่งหม้องนั้นดิ
โอ้งามอีหลี
โคตรสวยเลย แม่น
มื้อหน้าพาเรามาอีกแหน่เด้อ
เดี๋ยวพามาดู๋ๆเลย โอเคบ่
โอเค สดชื่นแรงเธอ เทื่อหน้านะเราอยากไปนั่งอยู่ตรงนั้นตรงเกาะไกลไกลน่ะ
เดี๋ยวพาไปเลย
อีหลีหวะ
โอเคเถอะนะพาไปเลย
เว้าอีหลีเดะ
ไปโอเป้กับลูกอยู่บ้านเลย
อืม อย่าพูดถึงมันได้บ่
โอเคเขาเข้าใจ
เว้าแล้วเรารู้สึกว่า บ่สำบายใจ
กิ่ง เรากับกิ่งอะก็เป็นหมู่กันมาโดนแล้วเดะ เติ้นน่ะเห็นกิ่งกับบักเป้อะ ทะเลาะกันซุมื้อเลย เราว่ามันสิไปกันรอดอยู่บ่ ถึงกิ่งสิมีลูกติด ผัวบ่รัก แต่กิ่งอย่าลืมหมู่คนนี้เด้อ จะรักกิ่งและลูกตลอดไป
เฮ้ย แก กูเมาแล้วมึงไปไหน เฮ้ยอีห่าเลย
เอานั่นติบข้าว
จ้าอ้าย
ห่าเมียมันน่ะบ่เฮ็ดกับข้าวให้มันกินอีก กูเป็นห่วงมัน
จ้า จ้าอ้าย แล้วเมียอ้ายไปไสล่ะ
โอ้อีกิ้งอะนะอย่าไปถามถึงมันเลยอีหาเนี่ย จนป่านเนี่ยบ้านมันยังไม่ยอมกลับเลย
กูบอกมึงแล้วแม่นบ่ บอกว่าหยัง อย่าไปมักเขา เขามีลูกมีเมียแล้ว เมียเขาก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้ผัวเขากินอยู่ มึงก็เป็นหมาเด้อระวังเด้อ คนอื่นเขาสิซ่ามึงเด้อ
เอ้าอีนี่
บอกกับมึงนี่ก็ซะว่า บอกกับคนบ่มีสมองนี่ล่ะ ไปละ
มึงก็เว้าให้กูคักเนาะอีห่านี่ก็ได้ ไอ้เป้ ไอ้เป้อยู่บ่จ้า ไอ้เป้ ไอ้เป้เป็นยังไงบ่